คนมันจะเมาจะเหยียบจะเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะเผย
เราจะแผ่
เราจะแส
ทุกข้อสงสัยใน
มิตรนิยม
อะไร
ฉันมีแต่รักเธอมากกว่าเดิม
เฮ้ยมันเพลงผม
รักเธอไม่มีวันฮะ
ร้องร้องดีกว่าต้นฉบับเขาอีกนะ
นี่ขนาดร้องธรรมดาเนี่ยยัง
นี่ดีแล้วเหรอ
นะ
รู้แล้วว่าร้องอย่างเงี้ยทำไมถึงจะปิดบริษัท
ยังไม่ปิด
เขาจะโปรโมท
มีอยู่
แต่จริงๆมันไม่ใช่เวลามาโปรโมทอะไรเลย
เพลงเก่ากันชัยไงว่าจะเอามาทำใหม่เลยมันลองดูเอ็มจะเป็นแนวร็อกดีไหมเนี่ยดูแต่งตัวดิฉันมีแต่รัก
เดี๋ยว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 ถ้าท่าขนาดนี้จะลองเป็นร็อกขนาดนี้เนี่ยนะคะจริงๆอยากรู้ว่าจะดังไม่ดังจะดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวสมัยนี้เขาฮิต commentator
อ๋อต้องมีคอยมาวิจารณ์เบา
ดูว่าเฮ้ยเต้นดีไหมท่าดีไหมสายตาดีไหมอารมณ์ดีไหม
แล้วตัวเขาเองทำดีแล้วเหรอถึงไปคอมเมนต์
เออประเด็นมันอยู่ตรงนี้ถึงว่าจะเอามาทำไม
ปากเสียเชิญ
เล่นกับไฟเล่นกับไฟ
เอาใครมาแล้วแล้วเก่งจริงหรือเปล่าคนที่เอามาเก่งจริงหรือเปล่า
งั้นไปพบเลยขอเชิญพบกับพี่มาอ่อนนภา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูไม่เกี่ยวนะคะคุณ
ไปไหนกันนะคะ
ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ เก่งจริงนี่ให้มันเป็นคนจริงหน่อยสิเมื่อกี้พี่ม้าครับมีคนบอกว่าเอ๊ะพี่ม้าเนี่ยไปคอมเมนต์เขาเนี่ยพี่ม้าเก่งจริงหรือเปล่าฮะ
ไม่เก่งจริงไม่อยู่มาสามสิบกว่าปีหรอก
อ่า
นั่นไงนั่นไง
นี่
เออร้องเพลงได้ไหมร้องเพลงร้องเพลงได้ไหม
ร้องเพลงไม่ได้หรอกแต่ว่า
เอาเห็นบอกชอบร้องเพลงอะไรที่มีเพลงอะไรอะไร
กล้วยไม้ใกล้
กล้วยไม้
มวย
เห็นบอกชอบร้อง
กล้วยไม้ใกล้มวย
มาก
ไหนไหนสักนิดนึง
ไม่เอาเดี๋ยวหลับกันหมดเลยนี่ยิ่งดึกๆด้วยรายการนี้อย่ายืดเยื้อสิบเก้านาที
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
กล้วยไม้ของเราแต่เก่าก่อน
เฮ้ยก็โออยู่นะ
โอ้สิ
ทำไมเป็นคอมเมนต์ที่แบบต้องดุต้องอารมณ์เสียตลอดเวลาทำไมอ่ะ
น้ำตาลตก
นั่นไง
ไม่กินอาหารไม่กินข้าว
อ๋อต้องกินอาหาร
ใครมาว่ากัดหมดเลยไม่หรอกก็แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ดุไม่ได้อะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยพูดตรงๆแล้วก็เป็นคนที่พูดอาจจะแบบว่าเออแบบน้องว่าหรือว่าโอ้ลูกอะไรไม่เป็น
ก็เลยไม่ได้อะไร
พูดตรงๆเออพูดไปตรงไป
ไปนั่งคุยไหมไปนั่งคุยไหม
อ้าวเหรอ
ถ้าตรงๆเขาอยากคุยกันลึกๆซึ้งๆนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวเต็มที่กับพี่ม้าเลยค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนบ้า
โอ้โหไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เราแบบโอ้โห
มันจะเมาจะเหยียบ มิดมิดเจอกันที่มิตรนิยม
เรามาคุยพี่ม้ากันต่อนะฮะพี่ม้าแต่เป็น
ครับผม
commentator เนี่ยมีคนให้ไปคอมเมนต์งานเยอะไหมฮะ
เยอะมากเลย ล่าสุดนี้ก็มีเร็วนี้ก็มีไม่ว่าจะเป็น
มี งานบวชนี่ไหม
ไปคอมอะไรเล่าไปคอมเมนต์อะไรเล่างานบวชจะบ้าเหรอ
ก็ไม่รู้เขาอยากรู้
อ๋อถ้ามุดได้งานแกแล้วถ้าแกบวชเนี่ยนะเชิญที่ให้ไปคอมเมนต์เนี่ยคุณท่านสึกเลย
คอมเมนต์กันแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่คือไม่ต้องบวชเลย เพราะว่าความเลวร้ายเนี่ยนะ ความแบบว่าแบบว่า
นี่เหมือนโกรธอะไรกันมาไม่รู้ฮะ
ไม่ใช่ไม่แล้วงานแปลกเอางานแปลกว่างานแปลกแปลกสุดๆที่เคยไปงงมากนะ
แบบไม่น่าเชิญอ่ะ
ไม่มีอ่ะมีแต่แบบว่าคนแปลกๆมากกว่าสงสัยเขาจะแบบว่าไม่เต็มบาทนะ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ
ยังไงฮะ
เขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็บอก เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะไม่ได้คิดจะมาร้องเพลงหรอกพอดีจะมาซื้อสตาร์บัคเห็นคนเยอะ
เออโอเคโอเค
ๆแล้วยังไงฮะก็เห็นว่าแบบว่ามีอะไรก็เลยอยากเป็นนักร้อง โอเคแล้วร้องเพลงที่ร้องก็ไม่ค่อยแน่ใจจริงๆไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่เอ๊ะมันจับไปสนมาเงี้ยบอกแล้วตกลงหนูจะมาทำอะไรจริงๆก็แบบว่าก็พวกคุณน่ะมาทำให้ให้ฉันหนวกหูเพราะฉันคอนโดอยู่ตรงข้ามเสียงดังมากเลยฉันก็ด้วยอย่างเงี้ยก็เลยเลยก็เลยอยากมาร้องเพลงอ๋อ
แล้วได้ร้องไหมตกลงร้องไหม
ร้องแล้วร้องบ้าบ้าบอบอฉันก็อุ้ยแต่ละเครียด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 มากเลยแต่ว่า
ไม่กล้าคอมเมนต์ใช่ไหม
ขำๆก็คอมเมนต์ก็บอกไปว่าคือคอมเมนต์อย่างนี้เลยนะคอมเมนต์เป็นสัจธรรมมากๆเลยว่าให้พิจารณาตัวเองให้กลับไปดูตัวเองใหม่เออหนูว่าคงจะแบบว่าไปไปกับเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันอันตรายกับชีวิตมากๆเลยนะไปอยู่เอ่อให้ให้ให้ไปอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ
พี่ม้าจ๋า
การดูแลผู้ปกครอง
พี่ม้าจ๋าถามนิดนึงบางทีสมมุติถ้าถ้าให้ถ้าให้ตุ๊กไปเป็น commentator ทำไม่ได้
อืม
เพราะบางคนเราเห็นแล้วเราสงสารเราไม่กล้าจะพูด หรือบางคนบางเห็นเนี่ยมันเอ้ยมันหล่อจังเลยแหมมันอยาก
ไขว้เขวเนอะ
ไขว้เขวมีไขว้เขว
หล่อนี่ไม่ต้องเขวเลยนะหล่อนี่เอาเลย
อ้าวเหรอรับเลยเหรอบุคลิกใช่ไหม
แล้วมีสงสารไหม
โอ้
แต่ไม่
เอาร้องเพลงไม่ดีแต่หล่อนี่เอาไหม
ร้องเพลงไม่ดีแต่หล่อก็
เอา
ก็เอาไปใช้อย่างอื่นได้อาจจะเอาไปเล่นละครได้
เข้ามาก่อน
อ่าต่างๆนานา
มีแบบว่าโกรธพี่มาไหมฮะด่าสาเสียเทเสียเลยมามาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเก่งมาจากไหน
ก็ออกไปบอกว่าสามคนเนี่ยสงสัยคงจะเป็นโรคประสาท
อืม
เอาแต่จะด่าคนอื่นทั้งหมดตัวเองเนี่ยดีแล้วเหรอไปหาหมอเช็คดูดีกว่า
อืม
อย่างนี้เลยนะ
แล้วพี่ทำไง
ไม่ตอนนั้นเขาออกไปสัมภาษณ์
ออกไป
แล้วมีเถียงต่อหน้า
มีมีเถียงต่อหน้าว่าไม่ดียังไงครับแล้วมันเดินมากูอุ๊ย
อ๋อเหรอ
อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ย
เขาจะมาจูบหรือเปล่า
จะจูบอะไรเรามันเดินมาแบบว่าสามหาวเลยอ่ะ
เออเออเออ
ผมไม่ได้ยังไงครับฉันก็ไม่เป็นไร
ไหนบอกเป็นคนจริง
ไอ้หัวล้านมันอยู่ข้างๆ
อ๋ออ๋อตาเพชรนะตาเพชร
มันแข็งแรงอ่ะมันก็เราก็ถอยมานิดนึงเผื่อเผื่ออะไรแล้วมันก็จะได้แบบมากันเราได้ใช่ไหมแล้วก็เอ้ยยังไงแล้วทีมงานก็ก็เตรียมระวังไว้หมดแล้วแล้วก็เดินเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะแล้วก็มาพูดบอกว่า ผมไม่เข้าใจอ่ะผมไม่ผมไม่ดียังไง
อืม
เอ๊ะกูไม่พูดดีกว่านะเออพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะยิ่งยืดเยื้อยาว
นั่งอยู่ตรงกลางด้วย
แล้วในที่สุด
นั่งอยู่ตรงกลางด้วย
จบวันนั้นด้วยยังไงฮะเขาได้เข้ามา
พี่เพชรเป็นคนพูดเพราะว่าดิฉันท่าทางผู้ชายกับผู้ชายพูดกันแล้วน่าจะรู้เรื่องมากกว่าเขาก็บอกว่าคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณน่ะมันไม่ได้จุดถึงถึงถึงเป้าหมายที่เราต้องการ
ครับ
แล้วแล้วเหมือนโจรมากเลยแล้วก็มีมาเกาะขอบบอกว่าอยากชีวิตเนี้ยให้ไปหน่อยเถอะ
ลำบากใจ
โอ้อะไรกันน่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีมี
เอาเอาเอาดิฉันจะมีคนไหนไหนไหนเป็นเป็นกูรูทางด้านคอมเมนต์
ครับ
เราจะมีศิลปินหลายๆท่านมาให้พี่ม้าคอมเมนต์สักนิดหนึ่งเอาเริ่มท่านแรก
ดูสิฮะ
ดูซิ
เวทีนี้เราคิดว่าเราคุ้นคุ้น
ใหม่เจริญปุระแน่เลยดูข้างหลัง
เออใช่แน่ๆเลยอ่ะหรือสุดาชื่นบานอ่ะ
โอ้โหกำลังมีคอนเสิร์ตอยู่นะ
บิยองเซ่หรือเปล่า
โอ้ย
ดูแล้วอายเหมือนกันนะ
ก็น่าอายอยู่พี่
ดูแต่หุ่นหุ่นเขานะ
เอวอ่ะดูเอวดิ
ร้องเพลงอะไร
นี่เขาเริ่มด่าหรือยังเนี่ย เขาเริ่มด่า
มาเริ่มเลยครับ
ต้องขอบอกว่าลีลาเข้าที่แต่การร้อง
ดูยังมีติดเกรงใจดูมีติดเกรงใจอ่ะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมพอเวลาเราทำอะไรในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะอย่างหนึ่งเนี่ยนะถ้าสมมุติว่าเราจะทำแบบว่าการใช้ลีลาแบบสุดฤทธิ์สุดเดชการร้องต้องแข็งแรงสุดๆเลยเราต้องแม่นยำหมดทุกตัวโน้ตนะแล้วเสียงเราเนี่ยต้องแบบว่าขั้นเทพอ่ะนึกออกมา
คนต่อไปคนต่อไป
เออคนต่อไป
โอ้โห
อะไรวะผู้ชายคนนี้
เออเออ
แพนเค้กเขาเอาสัตว์เลี้ยงมาขึ้นมาสุดเชื่องแล้วไม่ต้องใช้สายจูง
ขายขายอีกรอบ
เขาทำขายซีดี
ทำขายซีดีเหรอเนี่ย
โอ้โหดูดูมันตั้งใจว่ามันหล่อว่ะ โอ้โห
นี่เอาอะไรเอามาจากไหนกันวะเนี่ย เออนี่เอามาเมื่อไหร่
เหมือนคุณอาสุเทพร้องอะนะ background ฉากอะไร
เออในฮะในคอนเสิร์ตไหนเนี่ย
ไม่รู้เนี่ยนี่งานอะไรอ่ะ
อาเลยนะ
จริงๆคอมเมนต์สองคนก็พอแล้วนะไม่ต้องมาถึงเรานะ
เนี่ยมันกลัวไปถึงมันไงมันกลัวไปถึงมันไง
พอพอ
พอแล้วพอแล้ว
พี่ม้าเป็นไงคะศิลปินเมื่อกี้อ่ะ
ไม่น่าจะเป็นนักร้อง
นี่โชคดีนี่อีตัวแรกมันไม่ใช่นักร้อง
เออเออเออ
ตัวแรกไม่
เขาเป็นคนเข้าใจอะไรผิดเยอะแยะหลายอย่างมาก
อะไรเข้าใจอะไรผิด
เข้าใจในในตัวตนของตัวเองผิดไปเลยจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนบ้า เป็นคนให้ความบันเทิงทางการขำขัน
ไปเล่นตลกไป
เล่นตลกไปอะไรอย่างนี้
อย่ามาร้องเพลง
แล้วก็เอาเอาร้องเพลงเป็นตัวหล่อ
อ๋อต้องเป็นแนวนั้น
แล้วมาพูดขำขำขำแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็พอแล้ว
แค่นั้นพอ
ไม่ใช่แบบแหมมันร้องแบบว่าโปรยเสน่ห์ตั้งแต่ต้นร้องไปจนจะจบ ยังไม่รู้เลยมันร้องคำอะไรบ้าง สรุปมันร้องภาษาอะไร
อ่ะหมดแค่นี้
อย่างนี้เขาเรียกภาษา
หมายถึงว่าอยากกินโอวัลติน
อยากกินโอวัลติน
คอจะได้อุ่นๆ
เดี๋ยวไปชงให้แก้วหนึ่ง
พอแล้ว
อ่ะถัดไปไปไป
วันนี้เวลาหมดลงแล้วทางรายการ
ไปไกลอ่ะ
ขอบคุณที่
เอาแบบโอ้โห
ไม่ฟังเสียง
อะไร
ทำไปได้
เป็นศิลปินที่ หาที่ติไม่ได้
มิตรเจอกันที่มิตรนิยม
ไปไกลอ่ะ
ขอบคุณที่ไปอ่ะอะไรอ่ะเอาเรื่องไหนอ่ะโอ้โหไม่เคยเห็นเลยอ่ะโอ้โห เอาไหนอ่ะ
โอ้โหอ่อน
โอ้โห โอ้โห
พี่คอนเสิร์ตอะไรเนี่ย
จำไม่ได้นึกว่า
ไม่แล้วพี่ขึ้นอันไหนพี่ก็ร้องแต่เพลงนี้เหรอ
บ้าเต็มเรื่อยๆ
สังเกตที่พี่ม้าดูแบบนิ่งเงียบเพราะว่าเดี๋ยวจะนึกว่าเดี๋ยวฉันจะด่าอะไรมันนี้
กำลังหาคำอยู่อ่ะเนี่ย
พอแล้วล่ะพอแล้วล่ะพอพอ
นี่ขนตาถึงกับกระพือ
คือว่าจะเอายังไงกับมันดีน้องก็เอ็นดูอยู่ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะ
ต้องบอกว่า ก็ไม่ได้เลียนแบบต้นฉบับเขาก็เป็นสิ่งที่ดี
นี่เขาชมเขาชมตอนนี้ชม
เออก็คือเป็นตัวของตัวเองก็คือเป็นขำๆอ่ะ การมาดู
รอดแล้วรอดแล้ว
ชื่ออะไรวะไอเนี่ย
ไก่สมบูรณ์ นี่นี่คนนี้คนนี้
อะไร ก็ไม่ได้ต้องมาแบบว่าตั้งใจว่าจะมาดูเขาร้องเพลงเราก็ต้องมาดูความเป็นดีเจเขาความเป็น present เขาความอะไรเงี้ยดังนั้นเรื่องเรื่องร้องเพลงเนี่ยนะต่อให้เลวขนาดไหนนะ เขาก็ให้อภัย
อันนี้ยังชมอยู่ใช่ไหมยังชมอยู่นะ
ต่อให้
เลวเข้าไปเลวเข้าไป
ไม่ดียังไงก็ไม่เป็นไรก็คือเรา entertain
ก็คือชมนั่นแหละชมนั่นแหละ
ถัดไป
พอแล้วพอแล้วเมียแล้วเมีย
ต่อไปนี่ตัวขายเลยตัวขาย
ตัวขายของค่าย
ตัวขายตัวขาย
โอ้โห
ตัวเต็มขึ้นเวทีอะ เอออะไรอ่ะ ตัวเราแบบ
ฟังเสียง
อะไร พอแล้ว
เอาเลยพี่
ตัวเอง
เอาเลย
ตัวของตัวเองยังรับตัวเองไม่ได้แล้วจะให้ประชาชนคนดูเขารับได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นแบบข้อสรุปได้แล้วแทบจะไม่ต้องพูดอะไรเลยทั้งสิ้น มันเป็นฝันร้ายในชีวิตมากๆกับการที่เราทำอะไรไปแล้วโดยที่ไม่มีการยั้ คิดเชื่อเพื่อน ร้องร้องร้องกันอยู่ในคาราโอเกะแล้วเพื่อนบอกดีเลยดีจังเลยก็เชื่อ กลับไปบ้านร้องให้พ่อแม่ฟังพ่อแม่บอกดีจังเลยไม่ได้ถามคนข้างบ้านเลยว่ามันดีหรือเปล่าก็เชื่อ
ไม่ไม่เดี๋ยวหนูพี่อย่าด่าเขาขนาดนี้เลยหนูจะบ้าให้ฟังว่าเขาไม่มีญาติหรอกเขาชื่อองอาจญาติละอา ไม่มีใครคอมเมนต์ เขาไม่มีญาติ
ช่วยด่าให้คนชวนหน่อยได้ไหม
ไอ้คนชวนเนี่ยนะมันถึงได้แบบว่าบริษัทมันถึงได้ชื่อว่ามันไม่น่าจะชื่อตันละละมันน่าชื่อว่ารอแล้วรอแล้วจำกัด
อ้าวยังไม่หมดพี่ม้าคะยังมีอีกหนึ่งศิลปินค่ะเปิดมา
เป็นอีกแล้ว
โอ้ยพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์นี่
ใช่ นี่ เป็นเลดี้กาก้ามีอะไรป่ะ นี่
โอ้โห
นั่น ไม่รู้ซะบ้าง ผมชัด ในเส้น
เป๊ะเป๊ะลายเต้นเป๊ะ
ลายเส้นคมชัดนั่น
แล้วลายร้องอะลายร้อง
ลายร้องเป็นไง
ลายร้องเป็นแนวแนว แนวเรโทร มีก็ช่วยเขาไป ไม่ได้ ใจไม่ ให้ตายเออ
ทำไปได้
เป็นศิลปินที่
เอ้ยเอ้ยคอมเมนต์จริงๆเหรอ
หาที่ติไม่ได้ ถ้าคอมเมนต์จริงๆ
ถามจริงๆถามจริงได้ไหม
ถามจริงๆได้
ถามไม่เฉยนะทำไมกล้าทำ
ทำไมกล้าจ้าง เงินมาผ้าหลุดตลอด ซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันซ้อมทุกวันถึงได้ออกมาเป็นอย่างนี้ แต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งดิฉันดิฉันเนี่ยเป็นคนที่โน้ตเนี่ยไม่มีผิดเพี้ยนแต่เป็นคนเกิดมาเนี่ยไม่มีแก้วเสียงที่ไพเราะคุณเข้าใจคำนี้นะ
โน้ตไม่เพี้ยน
ดิฉันเนี่ยจึงไม่ได้เกิดมาเป็นนักร้องโน้ตดิฉันไม่ผิดเพี้ยนแน่ๆใครร้องเพลงเพี้ยนมาแฟลตบ้างหรืออะไรบ้างช้าบ้างดิฉันฟังรู้หมด
รู้
แต่พี่ร้องเหมือนพงษ์พัฒน์เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อ้าวเราต้องเราต้องทำให้ได้ไงตัวเองแต่แต่พอเวลาถอดชุดปั๊บเสียงอ่อยขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมล่ะ
พี่ม้าเอางี้ดีกว่าเป็นคนโน้ตเป๊ะเพราะด่ายังไม่ผิดโน้ตเลย เวลาที่ด่าใครเดี๋ยวถามพี่ม้านิดหนึ่งเอาอย่างนี้ เวลาคอมเมนต์คนที่อายุเยอะกับคนที่เด็กๆเนี่ยมันต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกันยังไงวิธีที่เราดูต้องดูแต่ละคนว่าฉันจะพูดได้แค่ไหน
เด็กนี่เด็กขนาดไหนแต่เราเคย
สมมติเด็กวัยทีนสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด
อ๋อสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่
กว่าสามสิบ
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่ก็ไม่ยั้งนะ
เหรอ
อ่าเพราะว่าต้องเตือนสติให้รู้ตัวว่าว่าทำไม่ได้
รู้ผิดรู้ถูกแล้วว่างั้น
รู้ถูกไปแล้วถ้าสมมติว่าคนมีอายุมากๆเนี่ยนะก็แบบว่าเออ ก็ไม่ยั้งเหมือนกันแต่จะยั้งมากๆคือคือเด็กตัวน้อยๆอย่างเงี้ย
ไม่เกินสิบ
ตั้งแต่ผ่านไปมันไม่เลิกอายของมันอยู่เลย
ก็มันน่าอายอ่ะ
ไม่เลิกอายของ
ตาย
นี่จริงๆนะแบบว่านี่พูดคุณผู้ชมจริงๆนะ ตอนแรกก็ไม่รู้สึกอะไรผมไม่ได้เห็นภาพเลย
ทำไปได้ยังไงใช่ไหม
ปวดหัวแบบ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 
อายเนี่ยอายตั้งแต่ผ่านไปยังไม่สามารถพูดได้เลย
พี่มาทุกวันนี้น้องๆแบบอยากเป็นศิลปินกันเยอะมากอะ
มากเลย
แนะนำไหมแนะนำนิดนึงพี่ค่ะแนะนำหน่อย
มันดีหรือไม่ดียังไงก่อน ควรจะเข้ามาไหม เข้ามาต้องเจออะไรบ้างคิดแล้วเหรอว่าดีจริงอย่างเงี้ย
งั้นขอบอกตามตรงเลยนะ ทุกครั้งที่ที่ดิฉันเนี่ยนั่งคอมเมนต์หรือว่าทุกครั้งที่มีน้องๆเนี่ยนะเดินเข้ามา เหมือนมีพระเจ้ากระซิบที่ข้างหูตลอดเวลา ทุกคนเคยถามว่ามองอย่างไรเขาถึงได้เป็นคนที่ดังได้ในในอนาคตข้างหน้าดิฉันไม่เคยตอบได้เลยแต่ดิฉันสามารถจะตอบตัวเองอยู่ในใจว่าเมื่อคนคนนี้เดินเข้ามา แล้วตอบว่า
ดิฉันว่านี่คือประสบการณ์ของพี่ม้าด้วย
มันเป็นประสบการณ์ของดิฉันดิฉันเชื่ออยู่เสมอเลยมีคนเก่งอีกเยอะแยะมากมายที่เดินเข้ามาให้ดิฉันดูและดิฉันก็ปฏิเสธไป แล้วบางครั้งเราไม่ปฏิเสธเราก็เอาเขาเข้ามาแต่ถ้ามันไม่ใช่เหมือนอย่างที่พระเจ้ากระซิบแล้วขีดเส้นมันไม่เกิดเลยมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้คุณเข้าใจคำนี้ไหมแต่บางคนที่ไม่ใช่ดีเลิศเหมือนกับคนที่ คนที่ก่อนหน้านี้กำลังปานกลางดูแล้วมันมีมันมีแสงเฮากวงออกมาเบาๆมันเออมันมีออร่ามันน่าเออเฮากวงนะมันน่าจะใช่เราก็จะเก็บมันไว้ว่าเออนะแต่ทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันจะหล่อเหรอเอ๊ะมันจะดูดีเหรอแต่เราก็บอกว่า มันจะต้องดูดีเพราะว่ากะโหลกมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงมันเหมือนมีอะไรมาบอกบอกว่ามันน่าจะดีพอดูสิพอเอาเข้ามาปั๊บ ก็ไม่ได้ที่หนึ่งเลยมันก็ปุ้งปุ้งกลายเป็นแบบใช่
มันคือเสน่ห์ไหมพี่มาเพราะเสน่ห์คือสิ่งที่มันหา
มันไม่
มันประดิษฐ์ไม่ได้
ได้แล้วแล้วดิฉันก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยฉันคิดว่านะหลายๆคนพยายามแต่ถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่
เอาล่ะวันนี้นะต้องขอขอบคุณนะ commentator ระดับประเทศของเราพี่มาออนภาขอบคุณมาก
ขอบคุณมาก
ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
ข่าวดี
มีเรื่องดีๆแล้วนะครับสำหรับบัตรสมาชิก His and Her นะครับตอนนี้เขามีแคมเปญนะฮะยิ่งช็อปยิ่งแลกยิ่งคุ้มคุ้มแรกนะฮะก็คือ
ส่วนลด
ส่วนลดทันทีเลยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนคุ้มที่สองนะฮะก็คือคะแนนทุกๆสิบคะแนนนะครับสามารถที่จะนำไปแลกได้โดยมีมูลค่าหนึ่งบาท
โอ้โห
ลองนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจอยากทราบรายละเอียดก็โทรไปได้นะครับไปถามได้เลย ศูนย์ สอง สอง เก้า หก เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์
ครับเว็บไซต์ก็ได้นะฮะขึ้นมาที่หน้าจอแล้วนะครับ
หมดเวลาแล้วนะคะขอขอบคุณนะคะ บี เอส ซี International ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอขอบคุณนะครับโยเกิร์ต Riches ครับ
วาโก้แน่นอนฮะ
ครับผม His and Her ครับ
งั้นไปกันเลยนะครับไปสิหมดเวลานะครับราตรีสวัสดิ์
สวัสดีครับ
กับเบรกก็ไม่มิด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 เจอกันที่มิตรนิยม